สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะ
ค่ะ
พี่เป้ได้มาอยู่กับ FC ตัวยงของลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากอำนาจเจริญค่ะ มาไกล
มากันกี่คนคะ
มา3 คนค่ะ
เป้อยากถามว่า วันนี้นะคะ กับกระแสที่แรงมากนะตอนนี้ พี่คิดยังไงบ้างคะ
ก็ไม่คิดอะไรค่ะ มั่นใจ มั่นใจรักเดียวใจเดียว
ยังรักยังให้กำลังใจกันอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ดูทุกวันให้กำลังใจทุกวัน
อยากฝากอะไรถึงลุงพลบ้างไหมคะ
ก็อยากฝากให้ลุงพลสู้ๆ ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไร เราเป็นคนจริง เพราะว่า ก็เคยอดีตก็เคยเจอเหมือนลุงพลนะคะ ก็เลย รักลุงพลแบบขอให้ลุงพลสู้ ลุงสู้ความดีของเราเท่านั้นแหละที่จะพิสูจน์ได้ว่าอะไรคืออะไรนะเพราะพี่เคยเจอมาแล้ว พูดแล้วขนลุก
แบบกับกระแสแรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กระแสแรงๆแบบนี้ พี่เป็นผู้หญิงคนเดียวพี่จะสู้มาได้เท่าทุกวันนี้ก็เราความดีของเราก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นให้เราเจริญเจริญขึ้น นะคะ
วันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจใช่ไหม
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ
นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ FC ลุงพลตัวยงนะคะ มาให้กำลังใจลุงพล ไม่ว่ากระแสตอนนี้นะคะ กระแสทุกสิ่งทุกอย่างก็จากท้าโถมเข้ามานะคะ ก็มาให้กำลังใจลุงพลนะคะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ